พาแฟนหน้าซีมอนมาหาเล่นน้ำพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีอยู่มื้อนี้บ่ทันได้เคิมตอนบ่ายได้จระเข้แล้วพี่น้องสิไปหาเล่นน้ำแล้วพุ่นเขาเจ้าเปิดเพลงอันในแม่ซิมอนก็เลยในรีเสียงเพลงลงก็ได้ยินแต่เสียงแม่ซิมอนบรรยาย <laughs> มือซิมอนเฮ็ดท่าพิสดารเพลงเขาเจ้าเปิดเพลงลูกทุ่งเพลงไทยเพลงภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็เลยจะติดลิขสิทธิ์ก็เลยได้พากเอาพี่น้องสระว่ายน้ำนี่ก็อยู่ในอันในตำบลบ่ไกลจากหมู่บ้านแม่ซิมอนขี่รถสิบห้านาทีแม่ซิมอนพาลูกเอาอันในรถมอเตอร์ไซค์พามาเล่นสวนน้ำเด็กน้อยหกสิบบาท คนใหญ่ร้อยหนึ่งบ่ค่อยมีคนดอกเงียบซีรีเพิ่นเบิ่งซิมอนสะอาดสะอ้านดีน้ำมีอาหารพร้อมพี่น้อง อาหารของกินเขาเจ้าก็ขายอยู่ในนี่ล่ะน้ำใสสะอาดดีคือหยังเพิ่นซิมอนว่ายน้ำอันนี้สระของเด็กน้อยพี่สระของคนใหญ่เบิ่งซิมอนสระของคนใหญ่ลึกสามเมตรแฟนหน้าว่ายน้ำได้ซิมอนว่ายน้ำบ่ทันได้เป็นเล่นตั้งแต่บ่ายบ่ยอมพากันขึ้นแดดก็ร้อนๆมักคักนานๆทีได้มาเล่นสระว่ายน้ำนำเขา ไปแต่ขนหญ้าไปแต่ทุ่งไปแต่นา <laughs> เลยปล่อยให้มาเล่นสระว่ายน้ำว่ายน้ำเล่นสักมื้อ
Ah, doe maar, doe maar.
แฟนหน้าบ่กล้าลงเอาไหลลงมาแล้วปุ้ยเพิ่นว่ายเป็นเด้เรียนว่ายน้ำมาจากฮอลแลนด์สระว่ายน้ำก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องมีสามสี่คนเด็กน้อยปูนซิมอนสิไหลลงมาแล้วเล่นจนว่ามืดค่ำส่วนกลับบ้านก็บ่กลับ
ถูกใจครับ <laughs> เป็นจนแหล่ติ
เออนี่จนแลเนาะ
อ่า